ถามว่ารู้จักมากน้อยขนาดไหน หนูเป็นคนที่เรื่องสน วิทยาคณิตศาสตร์เนี่ยค่ะ ทำได้ค่ะ เรียนได้ แต่ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องการแข่งขันคณิตศาสตร์เท่าไหร่ ก็เลยรู้จักค่อนข้างน้อย แล้วคิดว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวหนูอะค่ะ อาจารย์เล่าว่ามันเป็นแรงจูงใจของเด็กให้มีความกระตือรือร้นของเรื่องของการเรียนคณิตศาสตร์ในการแข่งขันการทำข้อสอบอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูคิดว่ามันก็ถูกค่ะ พอหนูมาได้ฟังแล้วหนูรู้สึกว่าหนูมีแรงจูงใจมากขึ้นนะคะในการที่จะเรียนคณิตศาสตร์แล้วก็เอาไปแข่งในระดับต่างๆค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ มีเด็กหลายคนสงสัยนะคะ แล้วหนูคิดว่าอาจารย์จะเป็นผู้ให้คำตอบได้กระจ่างที่สุดค่ะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันให้ผลลัพธ์อะไรมากกว่าตัวเลขคะอาจารย์
ครับคือจริงๆแล้ววิชาคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นวิชาที่ว่าด้วยเหตุและผลนะครับนอกจากแค่คิดเลขเฉยๆแล้วเนี่ยเรายังสามารถนำคณิตศาสตร์เนี่ยไปอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือว่าปรากฏการณ์ทางสังคมนะครับอย่างเช่นวิทยาศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือศาสตร์ที่ได้ความรู้จากการทดลองนะครับจากการสังเกตทางธรรมชาติเนี่ยอย่างเช่นเราสังเกตดวงดาวการนี้ของดวงดาวเนี่ยหรือสังเกตการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยแต่ว่าถ้าเราสามารถจะใช้คณิตศาสตร์เนี่ยไปอธิบายหรือไปทำนายได้
ค่ะ
เช่นการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์หรือว่าเมื่อไหร่จะเกิดสุริยุปราคาเมื่อไหร่จะเกิดน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยความรู้ต่างๆเหล่านี้ก็คือเราสามารถจะนำคณิตศาสตร์ไปอธิบายได้นะครับและยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเราใช้คณิตศาสตร์เนี่ยมาอธิบายปรากฏการณ์ทางสังคมศาสตร์ด้วยนะครับอย่างเช่นปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับเราสามารถจะใช้คณิตศาสตร์เนี่ย ศึกษาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย มันมีผลปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับ
บอกตามตรงนะคะว่าถามว่าชอบไหมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าชอบหรือเปล่าแต่เวลาได้เจอโจทย์อะไรที่มันยากๆแล้วเราทำได้แล้วรู้สึกว่าสนุกกับมันนะคะ ค่ะก็มีน้อยคนนะคะที่จะมีโอกาสได้รู้ว่าการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกนี่เป็นอย่างไรรบกวนอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับจริงๆแล้วการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกเนี่ยเกิดขึ้นนะครับประมาณ 50 กว่าปีที่แล้วนะครับโดยเกิดขึ้นในประเทศในยุโรปตะวันออกนะครับซึ่งประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะให้ความสำคัญกับวิชาคณิตศาสตร์ค่อนข้างมากนะครับเขาก็เลยจัดการแข่งขันในระหว่างประเทศกันแหละนะครับอย่างรัสเซียอย่างโรเมเนียบัลแกเรียยูโกสลาเวียสมัยก่อนเยอรมันตะวันออกนะครับก็จะส่งเด็กมาแข่งกันปรากฏว่าการแข่งขันเนี่ยมันได้รับ การยอมรับนะครับคนเห็นความสำคัญมากเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็ขยายไปสู่ประเทศต่างๆประเทศยุโรปประเทศสหรัฐอเมริกาทวีปเอเชียนะครับจนในปัจจุบันนี้มีประเทศที่เข้าร่วมมากกว่า100ประเทศครับผม
แล้วลักษณะการแข่งขันนะคะอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
ครับ <coughs> ก็แต่ละประเทศนะครับจะส่งนักเรียน6คนเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ6คนเนี่ย จะให้เวลาสอบนะครับข้อสอบจะเป็นข้อสอบอัตนัยนะครับมีเวลาสอบ2วันนะครับวันละ4ชั่วโมงครึ่งนะครับข้อสอบวันละ3ข้อ นะครับวันละ3ข้อ4ชั่วโมงครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กจะนั่งสอบตั้งแต่9โมงเช้าถึงบ่ายโมงครึ่งเลยนะครับเป็นข้อสอบอัตนัยก็คือเด็กจะต้องคิดต้องวางแผนแล้วก็แก้ปัญหานะครับแล้วโจทย์เนี่ยจะต้องเป็นโจทย์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
ค่ะแล้วการจะไปสอบเนี่ยค่ะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็อาจจะต้องคงต้องฝึกฝนกันเยอะๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีโครงการหลายๆโครงการอย่างเช่นโครงการสวนนะครับ
ค่ะ
โครงการโอลิมปิกวิชาการโครงการอัจฉริยภาพอะไรทั้งหลายแหล่นะครับซึ่งก็จะฝึกฝนเด็กตั้งแต่ระดับประถมเลยม.ต้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงหลังๆเนี่ยเราจะค้นพบเด็กที่มีความสามารถทางคณิตศาสตร์ตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะครับเพราะพวกนี้ก็จะมีเวลาฝึกฝนกันพอสมควรเลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเด็กที่ไปแข่งขันเนี่ยมีความแตกต่างหรือว่าใช้ชีวิตแตกต่างจากเด็กปกติทั่วไปอย่างไรคะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วเด็กพวกนี้ก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนอื่นนะครับเพียงแต่ว่าเขาก็ขยันนะครับก็ต้องขยันฝึกซ้อมเหมือนกับนักกีฬานะครับจะเล่นกีฬาได้ดีเนี่ยก็ต้องฝึกซ้อมนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่จะฝึกซ้อมกันทั้งวันใช่ไหมก็ต้องมีทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะครับ
ค่ะ
คิดเลขทั้งวันก็คงจะเครียดเพราะบางทีก็ เตะฟุตบอลบ้างตีปิงปองบ้างดูหนังดูทีวีอะไรบ้างฟังเพลงบ้างแต่ว่าก็ต้องมีวินัยในการฝึกฝนด้วยพวกนี้
เขาบอกว่าต้องมีความหนึ่งคือน่าจะเป็นความชอบอะค่ะแล้วก็ความขยันความฝึกแล้วก็การฝึกฝนนะคะแตกต่างจากตรงนี้ซึ่ง เทียบกับเอแล้วเอเป็นเด็กที่อยู่ ในระดับทั่วไปมากกว่าค่ะเพราะเอรู้สึกว่า เขาแตกต่างจากเราในจุดนี้อะค่ะ การแข่งขันเนี่ยค่ะให้อะไรบ้างนอกจากการจัดอันดับคะอาจารย์
ครับ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ก็คือว่าการแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิกเนี่ย มันเป็นการกระตุ้นบรรยากาศนะครับ ให้เกิดขึ้นในระดับโรงเรียนนะครับคือทำให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกตื่นตัวมากขึ้นว่าอ๋อมันมีการแข่งขันอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับ
ค่ะ
หรือว่าพอมีเด็กไปได้รางวัลเนี่ยเขาก็รู้สึกโอ้โหนี่เป็นแบบอย่างนะครับเป็นตัวอย่างที่โอ้อยากจะทำบ้างอยากจะเก่งอย่างนั้นบ้างนะครับเพราะมันก็เป็นการกระตุ้นบรรยากาศวิชาการนะครับในระดับโรงเรียนมีความสนใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วเด็กที่มีความสามารถเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็มีโครงการที่ช่วยกันส่งเสริมนะครับแล้วเด็กที่มีความสามารถคณิตศาสตร์มากขึ้นเนี่ยเขาก็สามารถจะไปต่อยอดไม่ใช่ไม่ต้องต่อยอดทางคณิตศาสตร์ก็สามารถไปต่อยอดทางวิศวะทาง วิทยาศาสตร์ทางเศรษฐศาสตร์ทางอะไรต่างๆได้นะครับเพราะ ถ้าเกิดว่าประชาชนบ้านเรามีความรู้คณิตศาสตร์มากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนะครับก็จะสามารถจะนำไปต่อยอดทางสาขาอื่นๆได้นะ ครับ
พูดถึงเรื่องของการจัดกลุ่มแล้วนะคะว่าเด็กที่ไปแข่งขันเนี่ยค่ะประเทศไทยของเราจัดอยู่ในกลุ่มไหนของโลกคะอาจารย์
ครับประเทศเราส่งเด็กไปแข่งขันเนี่ยประมาณ 20 ปีแล้วนะครับช่วงหลังนี่เราติด top 10 นะครับ
โอ้
ก็คือว่ามีอย่างปีที่ผ่านมามีประเทศที่แข่งขัน100 ประเทศ101 ประเทศนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยได้อันดับ5นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอันดับ5อันดับ6อันดับเนี่ย4 5 6เนี่ยจริงๆที่ผ่านๆมาก็หลายปีนะครับ แล้วก็มีนักเรียนที่ได้
ค่ะ
เหรียญทองปีนี้เป็นอันดับ6ของโลกนะครับจากนักเรียน564 คนนะครับได้ที่6
รู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่าคณิตศาสตร์นี้อาจจะมีเรื่องของการอ่านหนังสือเพราะว่ามีคนประเมินอาจจะมีประเมินว่าอะไรอะเด็กไทยอ่านหนังสือน้อยอย่างเงี้ยค่ะหนูเลยรู้สึกว่า อย่างน้อยๆเด็กไทยก็ติด top 10 นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะถามความรู้สึกของอาจารย์ค่ะว่าได้รับพระราชทานทุนอานันทมหิดลแล้วอาจารย์รู้สึกอย่างไรคะ
ก็ การได้รับพระราชทานทุนอานันทมหิดลเนี่ยก็เป็นเกียรตินะครับกับตัวเองและวงตระกูลนะครับและตัวผมเองก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นล้นพ้นนะครับ คิดว่าตัวเองเนี่ย โชคดีมากๆนะครับที่มีโอกาสได้รับทุนนี้นะครับแล้วก็ ความตั้งใจคือว่า จะต้องนำความรู้เนี่ยกลับมาเผยแพร่แล้วก็พัฒนาประเทศชาติให้มากสุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ค่ะอาจารย์มีในหลวงเป็นต้นแบบแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไรคะอาจารย์
ครับผมก็ตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะครับก็ เห็นพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ทรงทำงานหนัก มาตลอดนะครับท่านเสด็จในถิ่นทุรกันดารท่านช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนต่างๆนะครับท่านทรงงานอย่าง ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยนะครับและนอกจากนั้นท่าน จะเป็นผู้ใฝ่รู้นะครับท่านสนใจความรู้วิทยาการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ ทางสังคมปัญหาสังคมนะดนตรีกีฬานะครับ ผมเองเนี่ยก็ ยึดพระองค์ท่านเป็นต้นแบบนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะต้องทำงานหนักนะครับเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมให้มากที่สุดนะครับแล้วก็จะต้องเป็นผู้ใฝ่รู้ตลอดเวลานะครับ
ในหลวงก็ เอเนี่ยเอเกิดมาตั้งแต่ ในหลวงครองราชย์ก่อนที่เอจะเกิดซะอีกค่ะเอรู้สึกว่าพระองค์มีโอรสมีธิดาอยู่หลายพระองค์ใช่ไหมคะแล้วแต่ละคนแต่ละพระองค์นี่ก็เป็นคนที่ทรงงานเช่นกันกับในหลวงซึ่งในหลวงเป็นผู้ที่เป็นต้นแบบในหลายๆเรื่องอยู่แล้วเอรู้สึกว่าความเป็นพ่อของในหลวงอะค่ะพระองค์ทรงสั่งสอนลูกออกมาได้ จนออกมาได้ดีอะค่ะจนแบบทำให้ พระโอรสพระธิดาแต่ละองค์นี้ทรงงานแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนต่อสานต่อจากพระองค์อะค่ะเอ๊ก็คิดว่า ถ้าสมมติว่าเอ๊เป็นแม่คนอย่างเงี้ยค่ะเอ๊ก็จะสั่งสอนลูกๆออกมาให้ดีๆอย่างเงี้ยค่ะให้ เป็นประโยชน์ต่อสังคมอะค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาให้ความรู้ในบางเรื่องที่หนูสงสัยแล้วก็ทางเพื่อนๆเยาวชนอาจจะสงสัยแล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะเพราะว่าบางครั้งหนูก็พูดอะไรออกมา อาจจะไม่ตามที่อาจารย์คิดอาจารย์อาจจะเอ้ยตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีนะครับผม
หนูก็ขอบคุณมากค่ะที่อาจารย์ทำให้หนูทำ การสัมภาษณ์ครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีค่ะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่เป็นตัวอย่างให้หนูและหนูก็จะมองอาจารย์เป็นตัวอย่างตลอดไปค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตอนเล็กๆเคยสงสัย
ขอบคุณครับ
ว่าทำไมพ่อยอมอดทนทุกอย่าง ต้องเหนื่อยกว่าใครในบ้าน เดินจูงมือคอยสั่งสอนเป็นดวงดาวที่ส่องนำทางให้เรา จะสุขจะทุกข์เคียงข้าง ยังจำครั้งหนึ่งเคยถามถ้อยคำที่ตอบหนึ่งคำชัดเจนทุกอย่าง นั่นคือคำว่ารัก เพราะว่ารักจึงทำได้ทุกอย่างไม่คิดว่ามันลำบากแค่นี้ก็ยังไม่อาจเทียบเศษหนึ่งของพ่อหลวงที่ทรงห่วงชาวไทยเป็นหมื่นเป็นล้านแค่เพียง